สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
มาพบกับเกตุอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนออกจากครัวบ้างไปกินข้าวนอกบ้านบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยเกตุกับสลิมเราจะไปทำตัวเป็นนักท่องเที่ยว <laughs> คือเราอยู่เมืองอันทาเลียนะทุกคนมันเป็นเมืองแบบท่องเที่ยวเมืองตากอากาศ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะทำตัวเป็นเราก็อยู่จนเป็นแบบเป็นคน local แล้วอะเป็นคนพื้นที่แล้วก็เลยจะไม่ได้เป็น feel นักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะคะ วันนี้เรา plan จริงๆ ตั้งใจจะไปซื้อของเข้าบ้าน แต่ว่าเราก็จะแวะไปกินข้าวกันนะคะ เราก็เลยจะพาทุกคนไปกินข้าวข้างนอกกับเราด้วยนะคะ ค่าอาหารค่าเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบราคาให้ดูเนาะว่า ไปกินข้าวแบบต่อคนมื้อนึงอะไรอย่างเงี้ยราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งออกจากบ้านมานะคะ วันนี้เด็กๆไปโรงเรียน สลิมก็ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็จะเป็น สองคนพ่อกับแม่นะคะ เราก็จะไปเดทกัน <laughs> ไป วันนี้ก็จอดรถแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายทะเลนะคะ หาดคอนยาอัลทือ คอนยาอัลทือบีชอันทาเลียนะคะ ซึ่งก็เป็นหาดดังแหละ ใครมาอันทาเลียก็จะต้องแวะมาหาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเกาหลีกัน วันนี้เกดจะกินบิบิมบับ คือเกดไม่สบายมา2 อาทิตย์แล้วทุกคน ลูกก็ไม่สบาย เพิ่งหาย อีแม่ก็เป็นต่อไม่หายสักที หน้าก็เนี่ยดูสิ แดงเถือกไปหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารเกาหลีกันนะคะทุกคน ซึ่งเป็นร้านใหม่ที่เรายังไม่เคยกิน มันมีร้านอาหารเกาหลีร้านประจำเกตอะแต่ว่าเรากินบ่อยแล้วไง เราก็รู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนไปร้านใหม่บ้าง ร้านนี้เราไม่เคยกิน แต่ไปดูว่ามันจะอร่อยไหม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน คนตุรกีเขาก็จะชอบมาปิกนิกกันเห็นไหม ขนโต๊ะขนเก้าอี้ขนอาหารอะไรมานั่งกินกัน แล้วก็อากาศดีนะคะ ปล่อยเด็กๆเล่นสนามเด็กเล่น พ่อแม่ก็ได้นั่งพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะเดินไปร้านนี้นะคะ เดินไม่ไกล ราคาก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ไก่ทอดก็จานละ 400 กว่าลีรานะคะ นี่เกจะกินบิบิมบับ ประมาณ 380 บาทนะคะ 415 ลีราประมาณ 380 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ราคาอาหารก็ประมาณนี้นะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นต็อกบกกีนะคะ แล้วก็มีคิมบับ เดี๋ยวคิมบับก็จะสั่งคิมบับสักหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นของเมนูเด็กอะไรประมาณนี้นะคะเมนูเสริมอะไรประมาณเนี้ยนี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะคะทุกคน มี chickpea มันฝรั่ง แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะผัดผักนะคะพริกหยวกซูกินีอะไรอย่างงี้ ส่วนอันนี้นะเป็นเครื่องบิบิมบับนะคะ คนดูหน้าเกตสิ มันก็แค่แดงๆนะคะ มันไม่ได้แบบว่าลอก เกดก็พยายามแบบทามอยเจอไรเซอร์เนาะถ้ามันแห้งเมื่อไหร่อ่ะมันจะคันแล้วมันจะเป็นสะเก็ด เกดก็ไม่ปล่อยให้มันแห้งก็จะโปะมอยเจอไรเซอร์แบบทุก10 นาทีโปะโปะโปะให้มันชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แดงอย่างเงี้ย เป็นอยู่ซีกเดียวอ๋อซีกนี้อยู่ข้างนึง ตอนนี้นะคะ เราก็นั่งรออาหาร หิวมากตอนนี้บ่าย 2แล้ว ยังไม่ได้กินอาหารเช้ากันเลย เกดไม่สบายนะเซริมไปส่งลูกที่โรงเรียนสเกตก็นอนตื่นมา 11 โมงนะอาบน้ำแล้วก็ออกมากันนะคะ ในกล้องอาจจะเห็นแต่รถนะทุกคนแต่จริงๆคือวิวทะเลดีเห็นไหมวิวฝั่งนู้น วิวดีมาก เขาไม่ได้ใส่ซอสมาให้นะทุกคนเขาบอกว่ามันเผ็ดมากนะอะไรอย่างงี้ มันจะเผ็ดสักเท่าไหร่เชียว
Why not try first?
มาแบบเย็นเฉียบเลยนะทุกคน ร้านนู้นน่ะอร่อยกว่า ร้านประจำที่เราไปกินบ่อยๆอ่ะ อันนั้นมาจะเป็นแบบกระทะร้อน แล้วมันจะร้อนแล้วมันจะอร่อย อันนี้ก็คือข้าวแข็งนะ เย็นเจี๊ยบ กินอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็มา ซื้อกาแฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกัน ไปเดินย่อยเพราะว่าอิ่มมากตอนนี้นั่งไม่ไหว ก็เลยจะมาเอากาแฟแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินนะคะ อากาศดีมากแบบเย็นสบาย แต่ว่ามีแดด คิดว่าน่าจะอีกเดือนหนึ่งอะแดดน่าจะไม่มีละ ตอนนี้เรามาเดินเลียบชายทะเลนะคะ ทุกคนดูว่า เกดใส่เสื้อแบบเนี้ย อากาศเย็นนะทุกคนประมาณ 15 องศา แต่ ทาดา มีคนเล่นน้ำนะทุกคน มีคนว่ายน้ำอยู่นะ คือน้ำเย็นมาเป็นเดือนแล้ว เราไม่ว่ายน้ำกันมาเป็นเดือนแล้ว เพราะว่าลงไปได้น้ำเย็นมากเหมือนน้ำแข็ง แต่ตอนนี้ยังมีคนเล่นน้ำอยู่ ร่างกายคุณช่างแข็งแกร่งมาก แล้วดูเราแต่งตัว <laughs> ก็คือพร้อมหนาวอ่ะ เวลาลมก็คือลมเย็นทุกคน 15 องศาก็คืออากาศดีมาก แต่ไม่เหมาะกับการเล่นน้ำเหมาะกับการนอนอาบแดดอะไรเงี้ยได้อยู่ หน้าร้อนก็จะคึกคักมากนะคะทุกคน ตอนนี้มันเริ่มจะหนาวแล้วนักท่องเที่ยวก็เริ่มหมดแล้วมันช่วง low season แล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น beach club นะคะทุกคน ช่วงหน้าร้อนเขาก็จะมีวงดนตรีมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีคอนเสิร์ต แต่ตอนนี้มันจะหน้าหนาวก็จะเป็นร้านกาแฟร้านอาหาร บรรยากาศดีมาก ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ ออกจากชายทะเลมาละ เดินเล่นกินกาแฟหมดแก้วแล้วก็ มาที่ห้างเมโทรนะคะ มาซื้อของเข้าบ้านกัน เราอะชอบมาซื้อของที่นี่เพราะว่ามันมีของเอเชีย มีของนำเข้าเยอะนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนแมคโครบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นร้านขายปลีกขายส่ง ขายแบบของเป็นโลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเข้ามาในตู้เย็นนะคะทุกคน อันนี้คือแบบ ตู้เย็นใหญ่ใหญ่มาก แล้วมันหนาวมาก เขาก็จะมีเสื้อให้ใส่ก่อนเข้ามานะคะ ไม่รู้กี่องศาแต่หนาวมาก ก็คือมันเป็นห้องเย็นอะห้องตู้เย็นที่เอาไว้แช่ของสำหรับในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีชีส มีไส้กรอก มีไข่ มีเนย มีอะไรที่มันต้องอยู่ในตู้เย็นอะ ซึ่งถ้าคนเข้ามาก็คือหนาว หนาวมาก หนาวสุดๆเลยตอนนี้ เกดเป็นคนขี้หนาวอยู่แล้ว จริงๆไม่ชอบเลยอยู่เมืองหนาว เป็นไส้กรอกตุรกีนะคะ เหมือนเปปเปอโรนีประมาณนั้นนะคะ เขาก็จะเอาไป ผัดใส่ไข่ ทอดใส่ไข่ หรือว่าเอาไปใส่ toast กินเป็นอาหารเช้า ก็จะนิยมเป็นอาหารเช้านะคะ
Sandwich, yeah.
อ่าฮะ โอเค spicy
Spice.
โอเค
Yeah, we can eat it.
อ่าฮะ อันนี้ยี่ห้อนี้อร่อยนะทุกคนนี่สลิมชอบซื้อยี่ห้อนี้นะคะ อร่อย แล้วก็กิโลละ800กว่า ส่วนยี่ห้อนี้ไม่เคยกิน แต่แพงมากเลยกิโลละ1,500 <laughs> ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสอันนี้ของไทยพันท้าย ซอสหอยนางรมนะคะ 270 ลีรา น้ำจิ้มไก่นะคะของพันท้าย แม่สุรี แล้วก็มีอันนี้ซีอิ๊วซอสถั่วเหลืองนะคะ อันนี้ซีอิ๊วดำ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบว่า ลดโซเดียมหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนของไทยก็จะไม่ค่อยเยอะหรอก มีเครื่องแกงด้วยนะ เครื่องแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็แกงกะทิ แต่มันก็จะเป็นรสชาติแบบฝรั่งนะ แบบมันไม่เผ็ดอ่ะ อันนี้ข้าวเกรียบนะข้าวเกรียบกุ้ง เอาไว้ไปทอดให้เด็กๆกินดีกว่า นี่ข้าวเกรียบกุ้ง แล้วก็จะมีวาซาบินะคะ วาซาบิก็ราคาโอเคนะ 45 ลีราอันนี้ก็จะเป็นแผ่นสาหร่าย เอาไปไว้ทำซูชินะคะ ซึ่งราคาแพงมากเลย อันนี้ 50 แผ่นนะทุกคน 550 นี่ก็จะเป็นตระกูลเส้นนะคะทุกคน มี
Can you make Korean food? This Korean, right? Udon noodle.
Japan
Japan, sorry. Can you do?
อันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นผัดไทย อันนี้ยี่ห้อ Touch มาจาก Product of Thailand นะคะ400 กรัม 125 ลีราประมาณ 95 บาทประมาณนั้นนะคะ อันนี้เส้นบะหมี่ไข่นะคะ นี่ egg noodle แล้วก็มีของยี่ห้อของตุรกีด้วยนะ เกดไม่เคยกิน แล้วก็มาม่าก็จะเป็นของยี่ห้ออินโดมีนะคะ แต่เป็นแบบของไทยส่วนใหญ่พวกกะทิพวกแบบเส้นอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เกดก็จะสั่งออนไลน์แหละเพราะมันจะถูกกว่าที่นี่เยอะมาก สั่งออนไลน์มาแล้วก็ มาซื้อที่นี่เฉพาะเป็นพวกแบบของอะไรที่แบบเราจะใช้ทันที เช่นแบบบางทีน้ำปลาหมดแล้วสั่งออนไลน์มาไม่ทันจะใช้วันนี้อะไรเงี้ย ไหนๆมาแล้วก็หยิบไปสักขวดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลักๆแล้วเวลามาที่นี่เราก็จะมาซื้อของใช้ทั่วไป แล้วก็ซื้อพวกอาหารทะเลนะคะ ซื้อกุ้ง ซื้อปลา นี่ก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ แอปเปิลสาลี่ใดๆ กล้วย แล้วก็มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งมันหวาน อันนี้ใบคะน้า กำเล็กมากเลยเกดก็ชอบซื้อไปผัดไปใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะเลาะมาเป็นใบขาย เขาไม่ได้ขายเป็นต้นเหมือนบ้านเรานะ มาเพื่อสิ่งนี้ บางครั้งก็มีบางครั้งก็ไม่มีนะทุกคนเกดชอบมาก ก็เอาไปใส่แบบต้มข่าไก่ซิลิมจะได้กินต้มข่าไก่ ถั่วงอกนะคะ 130 ลีราตะไคร้3ต้น 180 ลีราประมาณ 160 บาทนะคะ 3 ต้นทุกคน 3 ต้น 160 บาท จะเป็นลม ไม่ซื้อเพราะว่าตุนมาจากไทยนะคะ โลละ1,200นะคะ คือมันไม่ค่อยสดอะถ้ามันสดนะเกดก็อาจจะซื้อนานๆกินทีได้อยู่มันแพงมากเลยทุกคน คิดถึงที่ไทยโลละ200-300อะ แต่มันไม่สดไงก็เลยแบบไม่น่าซื้อนะคะ แล้วก็มีอันนี้หมึกยักษ์ หมึกยักษ์ก็โลละไม่ต่างกันนะคะ1,200แต่มันไม่สดอะ กุ้งนะคะเป็นกุ้งแช่แข็งอันนี้เป็นขนาดไซส์ 16-20 ตัวโลนะคะทุกคนก็จะเป็นตัวใหญ่หน่อยโลละ760ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กหน่อยนะคะ 41-50 ตัวโลก็ โลละ627นะคะถูกกว่า100นะเกดเอา ตัวเล็กไป1กิโลเพราะว่าจะเอาไปบดนะคะทำกุ้งบด ส่วนตัวใหญ่ก็เอาไปทำกับข้าว เสร็จเรียบร้อย1รถเข็นนะคะทุกคน เราจะกลับบ้านกัน ของ1รถเข็นเมื่อกี้นะคะทุกคน ทุกคนคิดว่ากี่บาทเอ่ยทั้งหมดวันนี้ก็คือทาดา 8,200 ลีรานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปรับลูกกันคือค่าครองชีพตุรกีช่วงนี้ก็คือถือว่าแพงขึ้นมากแพงมากแบบมากจริงๆเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะคะหลังจากตั้งแต่เกดมาอยู่ประมาณ8 ปีเนาะทุกคน ค่าครองชีพก็คือพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดด ใช้คำว่ากระโดดเลย <laughs> ขึ้นรายวันอ่ะทุกคนเงินเดือนเขาก็ขึ้นแล้วของก็ขึ้นไม่มีการควบคุมราคาของคืออยากขายเท่าไหร่ก็ขายได้อะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลไม่ได้ควบคุมราคาของไม่ได้ควบคุมราคาสินค้า ซึ่งมันก็แพงนะแต่ว่ามันก็ต้องกินต้องใช้แหละทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ที่ ฟิแลนะคะเกดจะไปดูผักกาดขาว เพราะว่าที่นี่ไม่มีถามเขาเมื่อกี้เขาบอกว่ามันไม่มานานละผักกาดขาวเนี่ย สตรอเบอรี่นะคะ กิโลละ325เราจะเอา2แพ็คนี้ไปชั่งดู2แพ็ค9ขีดนะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ซื้อเยอะเพราะว่าขี้เกียจ หิ้วขึ้นบ้านมันหนักนะคะ กะว่าจะสั่งออนไลน์เอาแต่มันมาถึงแล้วอะมันก็หยิบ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  เยอะอยู่ดี น้ำมันมะกอกนะคะ อันนี้สำหรับเอาไปทำกับข้าวได้ 1 ลิตร 479 ลีรานะคะ เราตั้งใจมาซื้อผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวไม่มี ได้อะไรไม่รู้เต็มรถเข็นไปหมดแล้ว เมื่อกี้นะคะ 8,200 อันนี้ 3,500 นะคะทุกคน ได้มาเท่านี้ <laughs> ได้เนื้อมา 2 กิโล สตรอเบอรี่ 1 กิโล ที่เหลือก็เป็นของจิปาถะนะคะ สลิมซื้อขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ไป 4 แพ็คอะทุกคน งงมาก ซื้อทำไม กลับบ้านกัน คือของที่เรามาซื้อเราก็จะมาซื้อแบบเนี้ยประมาณ เดือนละครั้งนะคะ ที่แบบของใช้ตุนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบพวกเนื้อสัตว์ผักสดเนี่ยเกดจะซื้อไม่ค่อยเยอะเห็นไหม ไม่ได้ซื้อเลย เพราะว่าเราจะซื้อเวลาที่เราจะกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยไปซื้อเอาที่ market อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราก็ซื้อของเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยซื้อมาตั้งแต่มาอยู่ ไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษมากไปกว่าเดิมเลยทุกคน แต่เรารู้สึกว่าค่าใช้จ่าย มันเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ไม่อยากพูดเรื่องเศรษฐกิจแล้วเครียด <laughs> พูดแล้วปวดหัวเครียดมากเลยเวลาแบบว่าคำนวณค่าเงินอะไรอย่างเงี้ยเกดรู้สึกว่าเครียด เกดก็จัดของเข้าตู้เย็นแล้วนะคะทุกคน ส่วนพวกแบบเนื้อบดอย่างเงี้ยเกดก็จะมาแบ่งใส่ถุงแบบกะว่ากิน1ครั้ง แล้วก็เดี๋ยวแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เราก็ไม่ได้ซื้อแบบพวกเนื้อสัตว์มาเยอะเนาะ ซื้อมาแค่เนื้อบดโลนึง เนื้อวัว เอาสำหรับทำกับข้าวโลนึง แล้วก็กุ้ง 3 กิโลหนักไปที่กุ้งนะคะ เพราะว่ามันสต็อกได้ไม่ได้ไปบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็ชอบกินกุ้ง เกดก็ชอบกินกุ้งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนแบบเนื้อไก่เนื้อปลาหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราอยากกินอ่ะ เราก็จะไปซื้อเอาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้สต็อกของสดเท่าไหร่ ผักอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อสำหรับแค่1อาทิตย์หรือเต็มที่2อาทิตย์แล้วก็ค่อยซื้อใหม่เรื่อยๆนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ก็สำหรับวันนี้เกดก็พาทุกคนไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านนะคะ ซึ่ง เราก็จะซื้อกันประมาณเนี้ยหนักๆอย่างเงี้ยว่าประมาณ เดือนละครั้ง เราซื้อเยอะเพราะว่าบ้านเรามี4คน สมาชิก4คน แล้วก็เกดทำอาหารทุกวันนะทุกคน เราชอบกินอาหารไทย ชอบกินอาหารที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยไปที่ร้านอาหารเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งตั้งแต่แบบมีลูก ลูกก็ยังเล็ก การที่ไปกินข้าวร้านอาหารไม่สนุกนะคะ <laughs> คนที่มีลูกกันรู้ดีว่า มีลูกควรกินข้าวที่บ้านนะคะ ไม่ควรพาลูกไปกินข้าวร้านอาหาร ร้านดีขนาดไหนอร่อยแค่ไหนมันก็ไม่อร่อยทุกคน <laughs> ดังนั้นกินข้าวที่บ้านตอบโจทย์ที่สุดละ เดี๋ยวรอลูกโตกว่านี้อาจจะได้ไปกินข้าวที่ร้านอาหารบ่อยขึ้นนะคะ อย่างวันนี้ไม่มีลูกไปด้วยก็คือกินข้าวที่อร่อย <laughs> กินแบบไม่ต้องรีบอะปกติคือด้วยความที่เด็กอะเนาะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กเขาไม่ได้แบบว่าสามารถนั่งนานๆได้เหมือนผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนานๆทีถึงจะได้พาลูกแบบบางทีแบบเสาร์อาทิตย์พาลูกออกไปข้างนอกเนี่ยก็โอเค ได้กินข้างนอกบ้างอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครั้งสองครั้งประมาณนั้น หลักๆ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็คือทำที่บ้านแหละ วันนี้นะคะเกดก็พาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศออกนอกครัวไปกินข้าวนอกบ้านไปช้อปปิ้งบ้างนะคะ เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปบรรยากาศแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบหรือว่าอยากดูอะไรใหม่ๆ ก็คอมเมนต์ ใต้คลิปคุยกับเกดได้นะคะ ว่าอยากให้เกดไปไหนทำอะไรนะคะทุกคน วันนี้เกดคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เกดด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย